ซอยห้วยลึก
โอ้ซอยนี่ก็ยังมามืดแต่มืดว่าอบตตึงเอาไฟลงกะ
อ้าวปุ่มนี้มาเด่นอย่างของมันบ่มบ่ม
โหแจงละเออแจงละหือกำจะแจ้งก็แจ้งอยู่ประโมงตา เจอกูดับโกมเลยค่ะ ตาชตาชตาช โกมหน้าบ้านอีมากูก็จะดับกูจังมันตาชอืมมาต้องได้ใจไฟกันหมดหมู่บ้านกูสะใจ เฮ้อ เราไปนั่งจุมปุกอยู่อย่างหันน่ะบ่ต้องรับลี่แล้วออกมาเถอะแม่หลวงแมว
ฮะพอปูห่านี่ล่ะกูกะกั้นแปลงเป็นแมวโพงแต่ยังจำกูได้อยู่กูกะตึงเคส กกะกกะกกะกาชโอ้ปลวงบัดลูกตั้งได้มาน่ะ
เออกะนี่กะลุกบรรหลุมมา
แล้วปีนี้ปูเข้าได้กี่หายหัน
โอ้ จะไปไปปลูกได้ยังแรงสุดปีสุดแรงฮะนะ
โอ้ เอาอย่างมากินกัน
ก็ตามนั่นนะกะอำปะอำปอย
เอออันหมออันนี้มาหาไผก็
ก็มารอไอ้ยังก็มันน้อยกีดนะกะมันบอกมันจะเอาหัวมาเฮออีนะ
โอ้ไปเจียเจ็บบ่น้อยกินมันนักเนอะเมาเหล้าวันค่ำเหมือนวันค่ำฮะนะฮึมาฮะนะโอ้ขี่รถเงียงไส้เหียโอ้ตุ่มปัดตุ่มเป๋ฮึเงียงมาฮะนะหิงเจ็บพอนะป้าชโอ้ รถลุเถีย เอากูก็เหงากลัวได้เป็นรถกันนี่อีก
สวัสดีครับปอหลวงบาสแม่หลวงแมว
มันเตียวไอ้หยังมาเฮออีกมันล่างเป็นโกยเมียงไห้ก้ากูบอกกินเนอะกูบอกมักเมียง
บัดใจกุยเมียงเป็นละอ่อนอย่านี่ปะมันติดเก้าไม้ฮันโอ้เมตตามันน้อยนะครับอ่ะ
เอาล่ะอยู่บ่ได้เอาละอ่อนเฮอกูเลี้ยงเฮาเลี้ยงไว้แต่บ่เมตตาลูกนกลูกกา
โอ้จะไปไปเลี้ยงจะได้ไผ่จะมามันจาขี้จาเหี่ยวข้ามันกูตึงบอกมานั่งบดซีรีแลกเข้ามากินเนอะบัญญาบัญญาบัญญาเอาลาบไปบ้านเหมือนนั้นนี่
โอ้ซ้ำให้บ้านนั้นมันเป็นคนไปเลยอยู่บ่ได้ก็มาเป็นเอ็กเป็นเอวกึดใจวันใดลูกมาบีบคอละอ่อนเนี่ยใดกึดดีๆนะละอ่อนนี่ไงมามันจะเป็นจังซอที่ยิ่งใหญ่นะแล้วมันละไว้นี่นะงูเป่างูสิงมาคบเนี่ยไงได
เออจะไปประเดียดก็อีกว่าตั้งหน้าเป็นไป เอออยู่นี่นะแม่นะอยู่ดีมีสุข
อ๋อกูก็ยังมาเอ็นดูน้ำตากูไปจะตก
โอ้จะไปดีให้อันเอาไปเลี้ยงบ่โอ้ว่าเล่นบ่ได้ คนบัดแต่อีในในกันในในแล้วเนาะฝากใส่ซองหอมผ้าป่าน้อยหนอ จบดินเนอร์ harrypotter
แตนแตน
harrypotter กับบะหินขี้ไข่คู่